สวัสดีค่ะ เรียนพรรคเพื่อไทยนะคะ เนื่องจากว่ามีภาพที่อยู่บนท้องฟ้า แล้วมันส่งผลมายังโลกมนุษย์นะคะ ทำให้คนป่วยเจ็บป่วยง่าย ปวดแสบปวดร้อน ปวดกระดูก หลงหลงลืมลืม แล้วก็มีอาการรุนแรงหลายๆที่นะคะ ก็จับภาพได้เป็นข้างบนนะคะ เป็นยานอวกาศตัวหนึ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นจากสารกัมมันตภาพรังสี แล้วก็ดูดสมองมนุษย์ ดูดไขกระดูกมนุษย์ทำให้เจ็บปวดนะคะ เป็นการโจมตีทั้งมนุษย์และพืชผลการเกษตร รวมทั้งสัตว์ทั้งหลายที่อย่างเห็นนกอะค่ะ ก็มีที่อยู่ๆก็ตายกลางถนนโดยที่ไม่ได้โดนรถทับหรือตามกอหญ้าก็มีนะคะ อันนี้ก็เป็นพลังงานตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เป็นตัวดูดสมองมนุษย์โลกนะคะ ตอนแรกก็คิดว่าเป็นมนุษย์ต่างดาว แต่ตรวจสอบแล้วเป็นมนุษย์โลกสร้างขึ้นนะคะ ถ้าคนจนก็ปลูกบ้านหลังเล็กๆ ก็เป็นมนต์ดำคุณไสยแบบชาวบ้าน ถ้าคนรวยก็เป็นมนต์ดำคุณไสยแบบมนุษย์โลกนะคะ ก็ดูดสมองมนุษย์ขึ้นไปนะคะ เลี้ยงเป็นอสุรกายหรืออมนุษย์นะคะ ถ้าเปรียบหุ่นยนต์ หุ่นยนต์นั้นก็จะเป็นหุ่นยนต์แบบเหล็กกับแบบหุ่นยนต์รูปร่างเป็นยางคล้ายมนุษย์ หรือผู้ประกาศข่าวของจีนนะคะ หุ่นยนต์จะมี2แบบหรือหลายแบบ หุ่นยนต์ใช้งานได้ อันนี้เป็นจิต นี้ถ้าใครไปที่สถานที่สำคัญเช่นวัดนะคะ ก็ให้ระวังตัวด้วย เพราะว่ามีกับดักให้ไปกราบแล้วก็จะได้ดูดกินสมองนะคะ มันอยู่ที่ว่าถ้าสมองที่เขาต้องการเหมือนต้องการหัวใจพระวิทูลบัณฑิตก็จะดูดหัวใจพระวิทูลบัณฑิตจะทำให้ปวดหัวใจ กินหัวใจพระวิทูลบัณฑิต แต่ถ้าที่ไหนชอบอาหารที่เป็นสมองมนุษย์เขาก็จะดูดสมองมนุษย์นะคะ ทำให้มนุษย์เจ็บปวดเหมือนเมื่อวานพรรคเพื่อไทยก็มีผู้แทนท่านหนึ่งเป็นนะคะ ตัวนี้ทำให้ปัญญาอ่อน เด็กเกิดมาอาจจะปัญญาอ่อนได้ขออโหสิกรรม ก็เป็นพลังงานของรูปปั้นพญานาคหรืองูเปรตที่สร้างกันตามวัดโดยที่ไม่รู้เรื่องนะคะ อันนี้ก็สื่อสารผ่านโทรจิตหรือโทรศัพท์หรือรูปภาพนี้นะคะ ที่ส่งเป็นยานอวกาศ เขาเรียกว่าฐานทัพอวกาศใช่ไหมคะ ที่มนุษย์โลกสร้างขึ้น เพื่อที่จะดูดสมองมนุษย์นะคะ เพื่อยึดครองโลก แล้วก็มีผ้าลายดิจิตอลที่ลายเหมือน เหมือนภาพที่บนท้องฟ้านี่นะคะแล้ว มีการสั่งผ่านไลน์ดิจิตอลนะคะฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์นะคะ ต่างประเทศโดนก่อนนะคะ แล้วก็ล่าสุดก็เป็นพม่านะคะ ประเทศไทยก็อยู่ในขั้นทดลองนะคะ เริ่มสั่งเป็นจุดๆแล้วนะคะ ถ้าหากว่าเราสวดมนต์แผ่เมตตาออกไปจะเบาค่ะ ภาพนี้เป็นภาพที่พญางูเปรตพยายามจะขวางพระพุทธเจ้านะคะ ปิดกั้นศาสนาพุทธคล้ายๆนาลันทา ถ้าเราปล่อยให้เกิดพญานาค เยอะๆนะคะ ที่ไม่ใช่สายของเทพ เขาก็จะเกิดเหมือน ปู่อือลือนะคะ จะเป็นเมืองร้างแบบนั้นแก้ไขด่วนค่ะ อันนี้ก็เป็นรูปอนุสาวรีย์ที่ เชื่อมต่อกับสัญญาณ ที่ เขาสร้างขึ้นมาสำหรับฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์นะคะ คล้ายๆกับ เสาปริศนาที่อยู่ต่างประเทศมีรหัสเชื่อมต่อ การสั่งฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์ หรือ ยานอวกาศฐานทัพอวกาศนะคะ ที่บัญชาการกองบัญชาการอวกาศ อนุสาวรีย์อันนี้ก็เอาไว้ไม่ได้นะคะ เพราะว่า เหตุเกิดพ่อก็ให้เตือนล่วงหน้าแล้วคนก็ด่าหนูมาเยอะ เพราะว่าจะไปเร็วที่สุดและแรงที่สุดไวที่สุดนะคะ ไม่ทันตั้งตัว เช่น เรือล่มเรือสุโขทัยนะคะ พ่อก็เตือนแล้วหนูก็ทำคลิปเตือนด่วน หนูก็โดนด่า แล้วก็มีพระองค์พานะคะ ไปเร็วมากนะคะ อันนี้สอดรับกับ พญานาคนะคะ ตัวสำคัญที่มีการบวงสรวงตลอดเวลาขออโหสิกรรมนะคะ เอาลงด่วนนะคะ เพื่อความปลอดภัยเพื่อตัดสัญญาณ ถ้าไม่บวงสรวงก็จะไม่มีเหตุร้ายแรงมาก มีแต่ว่าไม่มาก พอบวงสรวงเหมือนเราตั้งให้เขาเป็นผู้บัญชาการทัพหรือแม่ทัพนะคะพญามาร ก็ ต้องแข่งกับพระพุทธเจ้าประมาณนี้นะคะ แล้วก็คนที่โดนมนต์ดำคุณไสยนะคะ ในสภาก็เยอะมากนะคะ ต้องใช้น้ำมนต์แล้วก็ สวดอิติปิโสถอยหลัง หรือใช้ขจัดภัยไล่สิ่งอัปมงคลนะคะ แล้วก็ยังมีผลงานของหนูที่ถูกขโมยมานะคะ กลายมาเป็นอนุสาวรีย์กับพญานาคนะคะ ซึ่งไม่ตรงจุดหนูได้ร้องไปที่ ทนายสมเกียรติแล้วค่ะ มีอยู่คลิปหนึ่งฝากพรรคเพื่อไทยช่วยดูแลด้วยนะคะ ขอบพระคุณมาก แล้วก็ขอให้ปลอดภัย แล้วก็โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ